นางเอกเธอมีชื่อว่าซาวาโกะ เธอเป็นสาวมัธยมที่ถูกตั้งฉายาว่าซาดาโกะ เพราะภาพลักษณ์ของเธอดูเหมือนกับผีญี่ปุ่น ผู้คนเลยต่างหวาดกลัวเธอ และไม่กล้าเข้าหา เวลายิ้มทีก็วิ่งหนีกันกระเจิง นอกจากนี้ยังมีข่าวลือ ว่าเธอนั้นสามารถสัมผัสวิญญาณ และสาปแช่งผู้คนได้ด้วย ใครก็ตามที่สบตาเธอเกิน 3 วิ คนคนนั้นจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ซึ่งจริงๆ แล้วภาพลักษณ์ภายนอกที่ทุกคนเห็นกัน ทั้งหมดนั่น มันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งนั้นแหละ เธอเป็นคนน่ารักและเอาใจใส่ผู้อื่น ถึงแม้จะถูกคนว่าร้ายแค่ไหน เธอก็ไม่คิดจะโกรธเลย และในตอนวันเปิดภาคเรียนที่ผ่านมา เธอได้พบเจอกับหนุ่มหล่อที่มีชื่อว่าคาเซฮายะ คาเซฮายะในตอนนั้นเขากำลังหลงทางอยู่ และได้มาเจอกับซาวาโกะ คุณหลงทางอยู่เหรอคะ ถ้าโรงเรียนเหรอก็อยู่ทางนู้นนะคะ อ๋อ งั้นเหรอครับ ขอบคุณนะ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับคำขอบคุณจากผู้อื่น ปกติคนอื่นจะกลัวเธอ แต่เขาคนนี้กลับไม่กลัวเธอเลย ตั้งแต่นั้นเธอก็ชื่นชมเขาเป็นบุคคลตัวอย่าง เธอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นแบบเขาให้ได้ แต่หลังๆจากที่ชื่นชม มันก็เริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นชื่นชอบขึ้นเรื่อยๆ ส่วนฝ่ายชายก็ไม่ต่างกัน เขานั้นไม่กล้าสบตาเธอเลย ไม่ใช่กูโดนคำสาปนะ แต่กูเขินน่ะ อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า ฝากใจไปถึงเธอ ดูได้ที่ Netflix ซื้อแว่น OPHTUS ลายอาเนียด้วย กด sub ด้วย